สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาต่อข้อเหวี่ยง MSX กันนะครับ นี่ครับข้อเหวี่ยง MSX นะครับ ก็ของลูกค้านะครับ โมเต็มเลยนะครับ แขนขาดนะครับ คลัตช์มือนะครับ MSX คลัตช์มือก็ขาดได้นะครับ ถ้ามันจะขาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูแขนเดิมเขาก่อนนะครับ นี่ครับ แขนเดิมเขาเป็นแบบนี้ กล้องไม่โฟกัสสักครู่นะครับ นี่ครับ แขนขาดนะครับ ก็สาเหตุหลายประการนะครับ ที่จะทำให้ขาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็กลึงตัวนี้ขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ก็สนใจสั่งไปได้นะครับ MSX นะครับ ยังไม่ค่อยมีใครมีแน่นอนนะครับ นี่เอาไปนะครับอัดใส่นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็กลึงออกนะครับ ก็ขนาดจะทำให้ใหญ่ กว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ยาวกว่าเดิมนิดนึง นะครับ นี่ครับ แต่ว่าน็อตจับตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับ เกลียวจะยาวกว่านะครับ ก็ นี่ครับ รูมันไม่ทะลุแล้วเพื่อนๆนะครับ ของเดิมรูมันไม่ทะลุนะ แต่อันนี้ตันเลยนะครับ <laughs> ไม่ขาดแน่นอนนะครับ แต่งซิ่งซะขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรื่องรูน้ำมันนะครับ มีก็ขาดไม่มีก็ขาดนะครับ ถ้ามันจะขาดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอัดใส่กันนะครับ ก็การตึงก็กึงไว้ แน่นๆนะครับ เรื่องของความตึงนะครับกึงไว้แน่นมากค่อนข้างจะแน่นเลยแหละนะครับ เดี๋ยวแผ่นเหล็กช้อนก่อนนะครับ แผ่นเหล็กนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปใครจะสั่งไว้นะครับ ลูกค้าสั่งไว้หลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำขายแล้วนะครับ แผ่นเหล็กช้อนข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ จะทำทั้งรุ่น2จังหวะ4จังหวะเลยนะครับ เพราะว่าเห็นถามซื้อกันหลายคนเหลือเกินนะครับ ก็มีแท่นอัดกันแต่ไม่มีแบบกันนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องมีแบบด้วย มาเดี๋ยวเราอัด ข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ อัดปลายลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะนำไปเชื่อมแล้วก็กลึงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน15นาทีนะครับ ถ้าเกิน15นาทีนะครับ ก็ต้องนั่งรอต่อครับ <laughs> นี่ครับ มันจะตึงๆนิดนึง นะครับ ค่อนข้างจะตึงเลยแหละนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ มันจะ ฝืนๆหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องตึงมากนะครับ เพราะถ้าตึงมากมันจะกินเนื้อนะครับ เรามีการเชื่อมอยู่แล้วนะครับ ต้องเอาไปเชื่อมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอัดแล้วไม่เชื่อมเหมือนสลักเนี่ยนะครับ ต้องตึงหน่อยนะตรงนี้ แต่ก็ไม่ควรจะหลวมแบบ จับแบบเขย่าได้นะครับ อันนั้นก็หลวมเกินไปนะครับทีนี้เราอัดแล้ว เราก็ดูศูนย์กันนะครับ ตั้งดูศูนย์กันก่อนนะครับ เรายังไม่ได้เชื่อมนั่นเนี้ยนะครับ ยังไม่ได้เชื่อม ศูนย์ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมก่อนนะครับ เรื่องของความยาวนะครับอยากจะ ให้วัดแบบนี้นะครับ หาข้อเหวี่ยงนะครับของ M เดิมๆไว้ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ วัดหัวชนหัวท้ายชนท้ายเลยนะครับเนี่ยวัดเหมือนวาล์วเห็นไหม ขนาดเท่ากันนะครับก็ไปเชื่อมได้นะครับผมอัดเป๊ะเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องวัดเลย เพราะว่าต่อไปหลายตัวแล้วนะครับข้อเหวี่ยง MSX นะครับส่งมาต่อได้นะครับ ขาดโคนขาดปลายขาดซ้ายขาดขวา ขาดครึ่งนะครับต่อได้หมดนะครับรับทำหมดนะครับ ตั้งศูนย์ ก่อนนะครับหลังจากที่เชื่อมมาแล้ว มาดูศูนย์ก่อนนะครับว่า ข้อเหวี่ยงที่เราตั้งมานะครับ ศูนย์ได้หรือเปล่านะครับนี่ครับ เห็นไหม อันนี้ยังไม่ได้กลึงนะครับ ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ กลึงเก็บหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้มันเชื่อมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับการเชื่อมสำคัญมากถ้าเราเชื่อมมาดี นะครับเราใช้ไฟที่คงที่รอบเส้นนะครับเวลาอัดเข้าไปแล้วข้อตรงนะครับมันจะไม่ดึงถ้าเราใช้ไฟไม่คงที่อ้าวมือโดนครับร้อนเลย นี่ครับถ้าเราใช้ไฟไม่คงที่ตรงนี้ ไม่ร้อนนะครับกดแป๊ดไม่ร้อนกดตรงนี้แป๊ดร้อน ไอ้ตรงร้อนเนี่ยแหละมันก็จะดึงงอขึ้นมานะครับเราต้องใช้ไฟให้คงที่มือไวใจเร็วนะครับเชื่อมอาร์กอนนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับกดเชื่อมแป๊ดรอบเลยก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อมแบบผมก็ได้ผมนี่เชื่อมดูทิศทางมันตรงไหนแดงตรงไหนไม่แดงนะครับก็ซ้ำตรงนั้นนะครับต่อไปก็ไปกลึงเก็บนะครับใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการกลึงนะครับกลึง กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องมันหมุนตลอดเลยนะครับนี่ครับ ขออภัยข้อเหวี่ยงหมุนนะครับไม่ใช่กล้องหมุน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกลึง ลดขนาด เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วตรงนี้ นะครับก็จะทำการ จัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับแล้วก็ ตรงดำๆนี่นะครับเดี๋ยวจะ เก็บเงาให้นะครับนิดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับตอนนี้ นี่ ศูนย์ข้อเหวี่ยงกันนะครับ นิ่งมากๆเลยนะครับ ลื่นเหมือนเดิมนะครับพร้อมส่งกลับแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับส่งอะไรมาทำได้เลยนะครับยินดีนะครับ ให้บริการนะครับทุกรุ่นทุกระบบเลยนะครับอันนี้ก็ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับถ้าซื้อใหม่ไปยืดไปครอบไปหุ้มอีกนะครับหมดอีกหลายพันเลยนะครับส่งมาต่อได้นะครับ ก็เหนียวกว่าเดิมแน่นอนนะครับแกนต่อผมนะครับสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเลย